สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke นะครับวันนี้จะมีวิธีการทำปีกไก่ผัดตะไคร้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับเมนูง่ายๆเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกมาดูส่วนผสมกันก่อนต้องใช้ปีกไก่ เป็นปีกไก่กลางนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสับเป็นชิ้น กลางอีกทีนึงเพราะว่าชิ้นมันใหญ่เกินแบบนี้มันจะทานยากนะครับ เครื่องผัด วันนี้จะมีกระเทียมพริกจินดาสดพริกจินดาแห้งแล้วก็ตะไคร้นะครับ ตามด้วยกะปิเล็กน้อยนะครับในส่วนของเครื่องเครื่องที่เราจะมาโขลกนะครับปรุงรสชาติก็จะเริ่มจากผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับซอสถั่วเหลืองฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลทรายมีใบมะกรูดโรยนิดหน่อยเพิ่มความหอมนะครับเดี๋ยวเราจะต้องโขลกเครื่องกันก่อนเดี๋ยวมาดูโขลกเครื่องครับก่อนโขลกเครื่องเนี่ยเราไปสับปีกไก่กันก่อนครับ ปีกไก่กลางนะครับโจ๊กจะสับกลางอีกครั้งหนึ่ง คือกลางแบบนี้นะครับมันจะได้เป็นชิ้นทานได้ง่ายๆนี่นะ ให้มันเป็นสองชิ้นแบบนี้ครับ แต่ใครอยากได้เป็นแบบปีกตะเกียบก็ได้นะครับแบบนี้หรือว่าทั้งชิ้นแบบนี้เลยก็ได้แต่ทั้งชิ้นแบบนี้นอกจากมันจะสุกยากแล้วแล้วมันก็จะทานได้ยากด้วยนะครับ ก็สับให้มันสั้นลงมาสักนิดนึง ถ้าอยากให้สวยก็เนี่ยครับสับตาม แนวของปีกคำว่าแนวของปีกก็คืออย่างเช่นมันเอียงมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับเราก็ สับให้มันขนานกันแบบนี้ มันก็จะเป็นริ้วยาวๆเหมือนเดิมสวยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะขวางเลยแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดครับ โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ออกมาแบบนี้ ก่อนที่โจ๊กมาสับเนี่ยโจ๊กล้างแล้วขยำเกลือมาแล้วนะครับสองรอบแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะล้างที่หลังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปโขลกเครื่องกันก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ครกครับ ในส่วนของเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็โจ๊กจะใช้ตะไคร้ ส่วนหนึ่งก่อนนะครับโจ๊กจะเก็บไว้เล็กน้อยเอาไว้โรยในเมนูให้มันมีชิ้นตะไคร้ดูน่าทานนะครับ เสร็จแล้วก็พริกแห้งครับ โขลกสองอย่างนี้ให้เริ่มแหลกก่อนฮะ เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกสดกับกระเทียม อ่าเราก็ตามด้วยกระเทียมกับพริกนะครับเพราะว่าสองอย่างนี้ สองอย่างที่หลังเนี่ยมันจะค่อนข้างแฉะเวลาที่มันแตกนะครับแต่สองอย่างแรกมันจะแห้ง ถ้ามีหอมแดงก็ใส่ที่หลังนะครับ เมนูนี้โจ๊กจะไม่โขลกละเอียดนะครับจะโขลกแค่พอหยาบๆ ที่ใส่พริกแห้งด้วยพริกสดด้วยเนี่ยคือหนึ่งพริกแห้งเนี่ยมันจะได้ทั้งสีสันแล้วก็ความหอมนะครับเราก็มีความเผ็ดร้อน พริกสดก็จะได้ความฉุน อ่า พอได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวโจ๊กจะใส่กะปิ ตามลงไปเพิ่มความนัวของเมนูนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา โอเค พยายามแบบนี้ประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้คือเครื่องผัด สามารถเอาไปผัดเมนูอื่นๆก็ได้นะครับ เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมูได้ทั้งนั้นนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำน้ำล้างครกเล็กน้อย เพราะว่าเราอาจจะต้องเคี่ยวปีกไก่สักนิดนึงครับ น้ำล้างครกก็คือน้ำสะอาดธรรมดานี่นะฮะ ใส่ไปล้างเอาเครื่องต่างๆที่มันติดครกติดสากติดเขียงอยู่แบบนี้นะครับไอ้ติดสากติดครก ขอโทษครับ นี่ ได้น้ำประมาณนี้นะครับนัวๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยโจ๊กก็จะใส่น้ำมัน โจ๊กใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะครับวันนี้โจ๊กจะใช้น้ำมันไม่เยอะมากเพราะว่าเราผัดปีกไก่เนี่ยปีกไก่เนี่ยมันมีน้ำมันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น หนังค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมันเกินจนเลี่ยนครับผม เสร็จแล้วก็เป็นเครื่องผัดนะครับที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับเอาลงไปผัดได้เลยฮะ อ่าตอนนี้เริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับก็ใส่ปีกไก่ลงไปได้เลยครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่ามันจะมีน้ำที่ยังตกๆอยู่ คราวนี้ก็ผัดสักครู่หนึ่งครับ ให้ปีกไก่ข้างนอกมันเริ่มเซ็ตตัวตึงๆก่อนเวลาที่เราเคี่ยวเนี่ยมันจะได้กรุบๆเล็กน้อย ตอนนี้นะครับสังเกตเห็นว่าเราผัดมันจนผิวด้านนอกเนี่ยมันเริ่มจะตึงๆแล้วสุกบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำล้างครกลงไปเคี่ยวสักครู่หนึ่งครับ โอเค เนื่องจากเราหั่นชิ้นเล็กเนี่ยน้ำไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจะสุกค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าใครใช้ปีกที่ยังเต็มชิ้นใหญ่อยู่ก็ใส่น้ำเพิ่มเยอะหน่อยนะครับเคี่ยวนานหน่อยหรือใครใช้ปีกบน ก็เคี่ยวนานนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวมารอดูตอนที่มันสุกได้ที่แล้วกันครับ ระหว่างที่เราเคี่ยวนะครับโจก็จะปรุงรสชาติไปเลยเพื่อให้มันซึมเข้าไปในปีกไก่เราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากของแห้งก่อน ก็เป็นผงปรุงรสนะครับ นิดหน่อยพอนะครับ ให้ได้รสชาติที่คุ้นชิน แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ อัตราส่วนจะเขียนให้ด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยครับ แล้วก็เป็น ซอสถั่วเหลืองนะครับฝาเขียวหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมนะครับสองช้อน อย่าลืมปาดด้วยนะครับจะได้ลงไปเต็มๆอ่า แล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มสีสัน อ่าตอนนี้ไก่สุกบางส่วนแล้วนะครับก็คลุกเคล้านิดนึง เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้มันสุกดีเพราะว่าไก่ส่วนปีกเนี่ยมันติดกระดูกฉะนั้นมันจะมีความสุกยากนิดนึง ไม่เหมือนเนื้อไก่ล้วนๆนะครับ อ่าโอเคสีสันเริ่มได้แล้วเดี๋ยวเราเคี่ยวสักครู่รอจนปีกไก่สุกชัวร์ๆก่อนครับ ตอนนี้นะครับโจ๊กเคี่ยวมาจนมันสุกได้ที่แล้วโจ๊กแอบเติมน้ำไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ที่ก็ลองชิมดูครับเพราะว่าปีกไก่ไซส์มันไม่เท่ากันอยู่แล้วล่ะฉะนั้นต้องลองชิมเอาให้ชัวร์นะครับบางคนอาจจะชอบเปื่อยๆเลย พอได้แบบนี้โจ๊กก็จะโรยตะไคร้ส่วนที่เหลือนะครับอันนี้ตกแต่งนะครับให้มันดูเป็นตะไคร้นิดนึง แล้วก็ ใบมะกรูดครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะรอจนกว่าใบมะกรูดจะสุกนะครับ เมนูนี้ต้องทานร้อนๆทานกับข้าวสวยแบบร้อนๆเหมือนกันนี่อร่อยมากครับ โอเค ปิดไฟได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตักใส่จานกันได้เลย อุ้ยขอโทษครับ เปิดไปนิดนึงขอโทษขอโทษครับ ถ้าใครที่ไม่กลัวน้ำมันนะ <laughs> ไอ้ตรงน้ำมันมันเนี่ยข้นๆเอาไปคลุกข้าวนี่คืออร่อยมาก แต่เดี๋ยวโจ๊กทานบ่อยมากไม่ได้แล้วครับคุณหมอขอร้อง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาแบบนี้เลย ปีกไก่ผัดตะไคร้เมนูง่ายๆของนาย Tomjoke นะครับ อัตราส่วนของจานนี้เดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ใต้วิดีโอเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ของที่ใช้อย่างเช่นกระทะอะไรแบบนี้โจ๊กติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับมันจะเด้งขึ้นมาช่วงประมาณนี้แหละ โอเควันนี้ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ